สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้พบกับคุณครูช่อทิพย์หรือคุณครูแจ้งอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะเราจะมาพบกันในหน่วยการเรียนรู้ที่สองเกี่ยวกับเรื่องของพระธรรมนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปรู้ถึงพระธรรมนะคะพระธรรมก็คือหลักคำสอนของพระพุทธศาสนานะคะเราต้องรู้ก่อนว่า ศาสนาพุทธของเราเนี่ยประกอบไปด้วยพระรัตนตรัยนะคะก็คือแก้วสามประการนั่นเองในศาสนาพุทธนะคะประกอบไปด้วยพระพุทธ พระธรรมและพระสงฆ์นะคะซึ่งในบทเรียนนี้เราจะได้เรียนเกี่ยวกับพระธรรมนะคะ อ่ะ เรื่องแรกที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะก็คือหลักคำสอนก็คืออริยสัจสี่นะคะซึ่งอริยสัจสี่ก็คือหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าใช้ในการตรัสรู้นั่นเองนะคะซึ่งอริยสัจสี่เนี่ยประกอบไปด้วยทุกข์สมุทัยนิโรธและก็มรรคนะคะนักเรียนจะเห็นว่าในกรอบสีม่วงนี้นะคะจะประกอบไปด้วยหลักธรรมต่างๆนะคะที่เกี่ยวข้องซึ่งวันนี้คุณครูจะพูดถึงเรื่องของทุกข์ก่อนนะคะซึ่งจะมีหลักธรรมที่เกี่ยวข้องก็คือขันธ์ห้าและธาตุสี่นั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าทุกข์เนี่ยคืออะไรนะคะ ทุกข์คือธรรมที่เราควรรู้ค่ะทุกข์เป็นสภาวะความไม่สบายทางกายทางใจอันเนื่องมาจากการพลัดพรากจากสิ่งที่เรารักหรือการไม่สมหวังความป่วยทางกายความป่วยทางใจโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะหรือการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏจักรสงสารวัฏจักรสงสารก็คือการเกิดแก่เจ็บตายเองซึ่งตามหลักศาสนาพุทธของเราเราจะเชื่อในเรื่องนี้นะคะหลักธรรมที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับทุกข์เนี่ยจะเป็นขันธ์ห้าและธาตุสี่นั่นเองประกอบไปด้วยอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ขันธ์ห้าค่ะขันธ์ห้าหรือเบญจขันธ์ขันธ์ห้านั่นหมายถึงว่ามีอยู่ห้าอย่างนะคะก็คือส่วนประกอบของสภาวะทางกายและจิตใจอันเป็นรูปธรรมและนามธรรมประกอบด้วยห้าสิ่งดังนี้ก็คือรูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์และวิญญาณขันธ์ค่ะซึ่งแต่ละอันจะคืออะไรเดี๋ยวเราไปดูกัน อันแรกค่ะคือรูปขันธ์ค่ะส่วนที่เป็นร่างกายพฤติกรรมคุณสมบัติต่างๆของร่างกายและส่วนประกอบที่เป็นรูปธรรมทั้งหมดของร่างกายเรานะคะเราจะเรียกว่ารูปขันธ์ อันที่สองค่ะเวทนาขันธ์ส่วนที่เป็นการเสวยอารมณ์ความรู้สึกทุกข์สุขดีใจพอใจหรือความรู้สึกเฉยๆนะคะตัวนี้เราจะเรียกว่าเวทนาขันธ์นั่นเองนะคะสามสัญญาขันธ์ส่วนที่เป็นการจำสิ่งที่ได้รับอย่างเช่นรถคันนี้สีขาวรถคันนี้สีแดงต้นไม้สีเขียวนะคะคือการจดจำหรือการจดจำชื่อการจดจำสิ่งต่างๆที่เราได้รับรู้มานะคะอันนี้เราจะเรียกว่าสัญญาขันธ์นั่นเองค่ะ อ่าต่อไปสังขารขันธ์ค่ะส่วนที่เป็นการคิดปรุงแต่งโดยสามารถแยกแยะสิ่งที่รู้สึกและจดจำได้นะคะและอันสุดท้ายวิญญาณขันธ์คือความรู้สึก อารมณ์ทางอายตนะทั้งหกนะคะก็คือผ่านทางหูตาจมูกลิ้นกายและใจค่ะ เรามาดูว่าอายตนะทั้งหกเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ ก็คือการรับรู้ผ่านประสาทสัมผัสทั้งหกของมนุษย์นะคะ ได้แก่หนึ่งการมองเห็นเราจะรับรู้ผ่านทางตานะคะสองการได้ยินรับรู้ผ่านทางหูสามการรู้รสเราจะรับรู้ผ่านทางลิ้นนะคะสี่การได้กลิ่นรับรู้ผ่านทางจมูกค่ะ และห้าการสัมผัสรับรู้ผ่านทางกาย ก็คือใช้มือสัมผัสหรือใช้ส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายสัมผัสนั่นเองนะคะหกการรู้สึกรับรู้ผ่านทางจิตใจนั่นเองค่ะ ก็คือธาตุขันธ์ห้าเนี่ยประกอบไปด้วยสองอย่างด้วยกัน ก็คือการที่เป็นรูปธรรมก็คือเป็นกายค่ะ รูปธรรมคือสิ่งที่เรามองเห็นจับต้องได้ หรือจิตใจเราจะเรียกว่านามธรรมนะคะ กายเป็นรูปธรรมจิตใจเป็นนามธรรมนั่นเอง และสุดท้ายค่ะธาตุสี่ธาตุสี่เนี่ยเป็นองค์ประกอบของสภาวะทางกายของมนุษย์ ที่เราเห็นเป็นรูปร่างอยู่ตรงนี้นะคะ เราประกอบไปด้วยธาตุสี่ด้วยกัน ซึ่งจะทำงานเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันหากเกิดความผิดปกติจะทำให้มนุษย์เกิดความไม่สบายกายไม่สบายใจ เป็นบ่อกเกิดแห่งความเป็นทุกข์นั่นเองค่ะ มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะอ่าธาตุสี่ประกอบไปด้วยปฐวีธาตุหรือว่าธาตุดินได้แก่ เนื้อผมและฟันกระดูกที่เราสามารถจับต้องได้พวกนี้นะคะ ก็คือจะเป็นธาตุดินนั่นเองอาโปธาตุคือธาตุที่เป็นน้ำอะไรที่เป็นน้ำในร่างกายบ้างอ่ะอย่างเช่นเลือดน้ำเหลืองหนองน้ำลายอะไรพวกนี้นะคะ เตโชธาตุธาตุไฟเป็นอุณหภูมิในร่างกายนั่นเองค่ะ การเผาผลาญต่างๆในร่างกายเราพวกนี้นะคะ วาโยธาตุธาตุที่เป็นลมค่ะ ที่เป็นลมเกี่ยวกับร่างกายของมนุษย์เราอ่ะอย่างเช่นลมหายใจกรดในกระเพาะอาหาร หรือการผายลมก็เป็นวาโยธาตุเหมือนกันค่ะ